บรรยายโดย พระอาจารย์แม่อมิตา อริยญาณธัมโม
มีคนทุกมุมเมืองทุกจังหวัดตำบลอำเภอที่มีการคอมเมนต์มาเยอะๆ อีกเป็นข้อมูลที่ดีที่สุด ได้พูดมาว่า ผู้ละโคตรภูญาณได้ คือใครหรือ ในทำขั้นไหน ต้องถามอย่างนั้นคำว่าโคตรภูญาณนี่คือโคตรปุถุชน ผู้ที่มีโคตรปุถุชน ผู้ที่เห็นโคตรปุถุชนนี่คือผู้ที่ทำ ในญาณ16มาญาณที่โคตรภูญาณอยู่ในญาณ13ญาณ14เป็นมรรคญาณ ผลญาณคือญาณ15ปัจจเวกญาณคือญาณ16เข้าใจนะ เพราะฉะนั้น เราก็ เลย เขาสงสัยว่าใครเป็นผู้ละได้ก็คือผู้ที่ละได้ก็คือปฏิบัติเรื่องญาณ คือญาณ16มาถึงญาณ13ผู้ที่ละก็คือละมาตั้งแต่ญาณ1ญาณ2ญาณ3ญาณ4ญาณ5ญาณ6ญาณ7ญาณ8ญาณ9ญาณ10ญาณ11ญาณ12มาถึงญาณ12ก็ผู้นั้นแหละใครก็ช่าง ไม่เลือกคน ไม่เลือกบุคคลผู้ที่ทำญาณ16มาจนถึงญาณ13เป็นผู้ละได้ ไม่บอกว่าใครแต่จะบอกว่าเป็นผู้ปฏิบัติ ออกจากทุกข์เป็นผู้ปฏิบัติออกจาก กิเลสที่จะอยากดับทุกข์ผู้ที่ปฏิบัติในธรรมที่เรียกว่า อริยสัจสี่คือผู้ที่อยากตรัสรู้ดับทุกข์ตามพระพุทธเจ้าของเรานั่นเองจึงเรียกว่าผู้ที่ละโคตรภูญาณได้ เรียกว่าผู้ละโคตรปุถุชนโคตรปุถุชนคือผู้มีกิเลสอย่าง โคตร รู้ทุกช่องทางเห็นหมดไม่มีเหลือไม่มีเท่าปลายเข็มไม่ใช่ ที่เรียกว่า ปฏิฆะ คำว่าปฏิฆะในสังโยชน์6สังโยชน์6นี่คือปฏิฆะ ผู้ใดยังละสังโยชน์6ไม่ได้ก็ไม่ใช่พระอนาคา ก็ยังเหลืออยู่เท่าปลายเข็มที่มีกิเลสมองไปก็ยังเหลืออยู่เท่าปลายเข็มนี่เป็นพระอนาคา มีกิเลสเหลืออยู่เท่าปลายเข็มยังเป็นพระอนาคาอยู่ยังไม่ใช่พระ อรหันต์ พระอรหันต์ต้องละจากรูปฌานอรูปฌาน มานะอุทธัจจวิชาห้ารูปอารมณ์นี้จึงจะเป็นพระอรหันต์ได้ จำคำอารมณ์ที่แปลเมื่อกี้นี้ พูดง่ายๆเราสังเกตตัวเองว่าเรา โกรธอยู่ 100% ถ้าเราเหลืออยู่เปอร์เซ็นต์เดียว เราก็เท่ากับ พระอนาคา คือปฏิฆะแปลว่า รูปอารมณ์กระทบกระทั่ง กระทบกระทั่งสมมุติว่าฉันเคยด่าคุณทั้งวันทั้งคืนทั้งวันทั้งคืนคุณอย่าว่าแต่ด่าเลยมองหน้าเฉยๆยังมึงมองหน้าทำไมยังพูดอย่างนี้เลย <laughs> ยังไม่ได้เลยใช่หรือไม่ใช่ เพราะฉะนั้นอันนี้ให้นั่งด่านอนด่านั่ง เอาตำข้าวสารมา หรือหาบหรือเอารถสิบล้อเอารถไฟใส่ข้าวสารมานึ่งกินตลอดชีวิตเลย ด่ายังไงยังไงก็ไม่โกรธ แต่มันมีโกรธอยู่คำหนึ่ง คำที่ ผ้าขาวเปื้อนจุดดำๆของปากกาของดินสอติดเดียวนะแค่นั้นมันปฏิฆะอยู่น้อยๆแค่นั้นคิดดูเพราะฉะนั้น เดี๋ยวนี้เราก็ต้อง รู้ว่าโคตรปุถุชนนี่เขาเรียกว่าโคตรภูญาณมันเป็นญาณ13ญาณ14เรียกว่ามัคคญาณ ญาณ15เรียกว่าผลญาณ ญาณ14นี้ก็เท่ากับเรารู้ทางที่จะ ตรัสรู้แล้วรู้สังโยชน์ทั้งหมดดับได้ เรารู้ทางหมดทีนี้ญาณ14นี้เท่ากับเราไปยืนอยู่ตรงสะพานเวียงจันทร์แต่ยังไม่ก้าวขา ญาณ15นี่ เราก้าวขาขาหนึ่งไปอยู่สะพานเวียงจันทร์อยู่ดินเวียงจันทร์ ขาหนึ่งอยู่สะพานขาหนึ่งอยู่เวียงจันทร์นั่นคือผลญาณผลญาณเกิดเรารู้มันพอเราเอาขาที่จากประเทศไทยปึ้งขึ้นจากสะพานเหยียบดินเวียงจันทร์นั่น นั่นเรียกว่า เรา ได้ ผลญาณ ผลเกิดขึ้นว่าโอ้ นี่เหรอ ก็เลยเป็นไปยืนอยู่เวียงจันทร์เลยเป็นญาณ16คือพิจารณาญาณ16เรียกว่าพิจารณาอารมณ์เราทั้งหมด เบื้องสูงตั้งแต่สูงลงมาต่ำ ตั้งแต่ต่ำลงมาสูงตั้งแต่เปอร์เซ็นต์ที่100ถึงเปอร์เซ็นต์ที่1ที่คำโกรธหรือโลภหลงในตัวเรากิเลสที่เหลือเราเท่าไหร่แล้วก็มองตั้งแต่ปลายเท้าเราขึ้นมาหัวว่ากิเลสเราที่หมดทั้งหมดทั้งหมดมันหมดหรือยังมันเคาะหมดหรือยัง เราต้องเข้าฌานดูเข้าญาณดูไม่ใช่จิตปกตินี้นะไม่ใช่จิตที่เรามีความคิดว่ากูเบิ่งกูกันนะกูที่ได้บ้างไม่ใช่จิตมนุษย์นะเข้าใจนะจิตที่เข้าสมาธิได้เข้านิโรธสมบัติได้เอาจิตนู้นเนี่ยเข้าไปฟอก แบบนั้นเลยเข้าใจไหม เนี่ยไตเราอยู่ดีๆเราจะไปฟอกไหมล่ะ เราก็ไม่ฟอกใช่ไหมแต่ไตไม่ดีเราก็ต้องฟอกนั่นเหมือนกัน นะคนที่อยากรวยก็ต้องไปฟอกสมบัติใช่หรือไม่ใช่ นี่เหมือนกันเราก็อยากจะรวยอรหันต์เราก็ฟอกจิตใช่หรือไม่ใช่เราก็เลยรู้ว่าเรายังเหลือโคตรปุถุชนอยู่ไง เราต้องมองดูทุกชิ้นส่วนของกิเลสทั้งหมดในจักรวาลที่มีในตัวเรา ว่าเหลืออยู่เท่าปลายเข็ม นั่นแหละเรียกว่าโคตรปุถุชนที่ดับขาดแล้วเหลืออยู่เท่าปลายเข็ม แล้วเราก็ได้ญาณที่15เรียกว่าผลญาณจบที่เราก้าวไปอยู่แล้วก้าวไปทั้งสองขาแล้วก้าวออกจากกิเลสทั้งหมดแล้วเราไปยืนที่อยู่จุดที่มันหลุดออกจากประเทศไทยหลุดออกจากกิเลสเข้าใจนะ หลุดแล้วเราก็ไปมองให้มันรอบขวาซ้ายมุมไหนมุมล่างมุมบนมองหมดคือญาณ16ปัจเจเวคขณะญาณเข้าใจนะปัจเจเวคขณะญาณเรียกว่าพิจารณาดูในธาตุขันธ์ของเราทั้งหมดที่เราไม่โกรธคนแล้วนะ เหลืออยู่เท่าปลายเข็มเนี่ยหรือไม่เหลือเนี่ย นี่ญาณนี้ขนาดว่าเหลืออยู่ปลายเข็มโคตรปุถุชนโคตรปุถุชนดับนี่ยังเหลือว่าเป็นแค่พระโสดานะ จิตยังแค่พระโสดานะ ขนาดละสังโยชน์10นี่แต่ว่าไปแล้วละสังโยชน์10นี่ก็ใช่แต่ถ้าเป็นญาณ16นี่จิตเข้ามาฟอกฝนอยู่ใน ญาณ16ตัวนี้ตัว ปัจเจเวกญาณ จิตเราก็แค่ว่า ซึมซับมาน้อยๆน้อยๆน้อยๆเฉยๆแต่ถ้าญาณไปเข้าฟอกที่เรียกว่าเข้านิโรธสมบัติถ้าฟอกนิโรธสมบัติได้เข้าซึมซับอยู่ในรูปอารมณ์ต่างๆไปผัน ละที่เขามีฌานติดอยู่ตรงนู้นตรงนี้ญาณติดอะไรอะไรที่มันติดอยู่ใน ญาณแต่ละความรู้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 อะไรที่มันมีปัญหาอยู่ในภพภูมิไหนภูมิไหนภูมิไหนในชาติในภพในความที่เราคิดว่า เรานั่งสมาธิไปหรือเราพิจารณาไปมันดับได้ทั้งหมดแล้วนะนั่นแหละ เรียกว่า เรามองแล้วเราไม่มีทิฏฐิเรามองแล้วเราไม่โกรธใครเรามองแล้วเราไม่สนุกสนานกับใครเรามองแล้วตัวตนเราขาดสะบั้นเราไม่มีว่าคำศรัทธาพวกนี้คำอะไรก็ตามเรามีสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อโลกหรือว่าคำว่าเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาพวกนี้เราจะอยู่ในจิตที่ ฟอกแล้วที่สะอาดแล้วอยู่คนละมุมกับพวกสัตว์โลกจิตเราคำว่าเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาของฝั่งสัตว์โลกเรียกว่าอยู่ในโคตรภูญาณเรียกว่าอยู่ในโคตรปุถุชนอยู่ใจดีกูก็มีจิตเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาเท่านี้เท่านี้เท่าเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์แต่ออกจากเปอร์เซ็นต์หมดสิ้นสุดแล้วก็มาศูนย์ อยู่มีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาอยู่นี่คือไม่มีสิ่งที่เป็นลำเอียง ไม่มีลำเอียงถ้าบอกเมตตาก็เมตตาล้วน เสมอกันเสมอภาคบอกกรุณาก็กรุณาเท่ากันหมด คือไม่มีอะไรจะมาตีความหมายได้ว่า จะต้องไป บอกว่าคนนั้นเป็นญาติเป็นพ่อแม่พี่น้องกูถึงกรุณากูถึงรักใครกูถึงสงสารไม่ใช่แล้ว ตัวกรุณาเมตตาอุเบกขาเนี่ยอยู่ในส่วนของการศูนย์จากกิเลสดับหมดแล้วนะ